สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ BENZ C220 ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 1996 ครับผม เป็นเครื่อง 2.2 เบนซินครับผม คันนี้นะครับติดแก๊สระบบ LPG ครับผม หัวฉีดครับ ใช้งานได้ 2 ระบบเลยครับผม ทั้งน้ำมันและแก๊สครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้า น่าใช้มากครับผม น่าสะสมมากครับ รถสภาพดีๆแบบนี้นะครับ หายากมากขึ้นทุกวันแล้วครับผม เป็นรถบ้านแท้เลยนะครับคันนี้ คลาสสิกสวยงามครับ สีสันนะครับยังเงางามอยู่ครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับยางใหม่ๆดอกเต็มๆแน่นๆทั้ง4เส้นเลยนะครับผมขับได้อีกยาวไกลเลยครับรุ่นท็อปสุดนะครับ Elegant ครับผม เป็นรุ่น กระจกรีโมทยิงบนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า Full Option เลยครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเบาะหนังแท้นะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผม เบาะหนังแท้นะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ ลายไม้โรงงานครับผม เกียร์ออโต้ครับแอร์ดิจิตอลครับผม ใหม่มากครับคุณลูกค้าคันนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับคุณลูกค้าใหม่มากครับผม โดยรวมสวยงามครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมท้ายรถกันต่อนะครับ ท้ายรถนะครับคุณลูกค้ากว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญเลยนะครับไม่เคยชนเลยครับผม และไม่มีน้ำท่วมครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับผม และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เดิมๆเลยครับคุณลูกค้า เครื่องแห้งมากครับผม ไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับ เครื่องแห้งมากเลยครับผม และที่สำคัญนะครับผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม 100% confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญเลยครับผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับแผ่นเพจเม็ดองเม็ดอาร์คครับอยู่ครบกลมคลิกเลยครับผม สวยครับคันนี้รับประกันไม่เคยชนครับและไม่มีน้ำท่วมครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมจะขับใกล้ขับไกลครับทางเรายินดีเลยครับผมหากคุณลูกค้านะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับผมทางเรามีบริการนะครับขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าฟรีนะครับทั่วไทยทุกจังหวัดไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม